สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้ หนึ่ง สอง สาม กุมภาพันธ์ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะทุกคน และในวันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เร็วมากๆเลยนะคะ วันที่สองเป็นเดือนแห่งความรัก เดือนแห่งวันสำคัญของศาสนานะพุทธด้วย เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความสุขของทุกๆคนอีกหนึ่งเดือนเช่นกันนะคะ มาดูว่าพลังงานยามเช้าในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน พลังงานของทุกๆคนนั้นเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเข้ามานะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะ ข่าวเซอร์ไพรส์ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น มีอะไรสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกบ้างในตอนนี้เวลานี้ ใบแรกเลย Three of Pentacles ว้าว อืม รู้สึกถึง Four of Wands การวางแผน การแพลนนะคะ ความสนุกสนาน การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Three of Pentacles นี่คือคุณ นี่คือ energy ของการพูดคุย การปรึกษาหารือ การวางแผน การสร้าง การคิด การดีไซน์ การวิเคราะห์ อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนคือมันสื่อในเรื่องของสีสันนะคะ สีสันไอเดีย ความสุขสนาน ความรื่นเริง ความสุขการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น การพบเจอ พบรัก พบนัดนะคะ การติดต่อพูดคุย การเจรจา การรอคอย ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่า ทีมเวิร์ก สู่ Dream Team นะคะ ของความสำเร็จเรื่องของการงานธุรกิจการเติบโตนะคะ การขยับขยายบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ เรียกได้ว่าก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เฉลิมฉลองความรักพบเจอใครบางคน ความสุขของความรักที่กำลังจะเกิดนะคะ ออกเดท หรือว่าการได้วางแผนสละโสดแต่งงานอะไรแบบนี้นะ เรื่องราวการเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะได้นัดเจอ นัดพบใครบางคนนั่นเองนะคะ หรือสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังก็ต้องวางแผนดีๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม แผนสำรองในชีวิต การปรึกษาหารือ การพูดคุย การเจรจาบางอย่างที่กำลังจะเกิด การเจรจา การพูดคุย ขอคำปรึกษา จะทำให้สิ่ง ทำให้สิ่งที่คุณคิดในใจ วางแผนในใจนั้น ประสบความสำเร็จขึ้น อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง วันนี้แปลกนะคะ วันนี้รู้สึกแปลกๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีก มัน มันแปลกไปอีกทางหนึ่ง Judgment มันแปลกไป อีกทางหนึ่งค่ะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่ารู้สึกว่า Judgment อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่คุณรอในการตัดสินใจ คุณรอคอย รับรู้ความจริงของผลลัพธ์ ที่ทำไว้ นั่นก็คืออาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต หรือว่าการรอคอยคำตอบจากใครบางคน พูดคุยโปรเจกต์งาน หรือว่าพูดคุยในเรื่องราวความรัก หรือรอที่จะได้พบเจอใครบางคนนะคะ มันเป็นบางสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นเป็นในเรื่องของข่าวดีการรอคอยบางอย่าง Judgment การเปิดใจพูดคุย และเมื่อถ้าคุณรู้สึกว่ามัน มันเป็นการรอจริงๆ Two of Wands อะไรก็ตามแต่ที่ใน ในตอนนี้เวลานี้ ที่คุณมีแผนไว้นะคะ ในเรื่องราวของบ้าน บ้านรถหรือว่าอะไรชิ้นใหญ่ ที่เป็นสิ่งที่คุณกำลังที่จะไขว่คว้าให้ได้ Two of Wands นะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ บางท่านอาจจะมีแพลนอะไรช่วงปลายปีหรือว่าปลายปีหน้า เพราะฉะนั้นมองอนาคตยาวๆไกลๆ เชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้รับอาจจะไม่ ไม่นานเกินรอ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตั้งใจจริงๆ ตั้งใจโฟกัสกับสิ่งที่คุณรอ บ้านอันอบอุ่นจะเป็นของคุณ จะมี คุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีความสุขกับครอบครัว ซื้อบ้านได้ ซื้อรถได้ มีเงินเก็บนะคะ สร้างบ้านหรือว่าอยู่กับ คุณพ่อคุณแม่ ดูแล support คุณพ่อคุณแม่ได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางต่างประเทศ เดินทางไกล โยกย้ายสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานอนาคตที่ดีกว่า หรือว่าออกสู่ในเรื่องของงานที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ในงานในเรื่องของ งานเรื่องของการ present งานเรื่องของเอ่อออกมาจากไอเดียนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นงานขายของออนไลน์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การตัดสินใจอะไรเก่าๆก็เกิดขึ้นแล้วเช่นกันนะคะ release อะไรเก่าๆออกไป เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่คุณค้นหาที่คุณอยากที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นให้ได้ มันถึงเวลาจริงๆที่วันนี้ ตั้งใจที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เมื่อเมื่อมันถึงต้นเดือนใหม่แล้ว กุมภาพันธ์แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่เราจะวางแผนใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่ เดือนนี้อยากที่จะมีเอ่อแพลนในเรื่องของอะไร จะไปไหน จะเดินทางทำอะไร และผลลัพธ์จะเกิดขึ้นยังไง สมมติวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าแพลนอาทิตย์หน้าอาจจะไปไหว้พระทำบุญขอพรอะไรบางอย่างก็ได้ เส้นทางชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่ง เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไปได้ ได้พรดีๆจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปได้ไหว้พระไปรู้สึกว่าให้ให้ใจกระชุ่มกระชวย release อะไรเก่าๆออกไปได้ ตัดจบอะไรเก่าๆเดิมๆที่ทิ้งไป อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ว้าว Ace of Wands เกิดขึ้นสะพรั่ง ใบนี้สำหรับนี้เป็น spark นะคะ การ spark สะพรั่งบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดนั่นหมายถึงการเริ่มต้นจริงๆ เพราะอย่างที่บอกว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันอาจจะเมื่อวานอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เมื่อวานอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจนอนไม่หลับ อะไรแบบนี้มีเรื่องที่ต้องคิดมากนะ ไม่อยากจะทำอะไรเลย แต่วันนี้กลายเป็นว่าพลังงาน energy ของคุณดีนะคะ เหมือนบางสิ่งอย่างคุณพักเต็มที่แล้ว หรือว่าคุณคิดแล้ว ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะทำแบบนี้ ฉันจะไปต่อในแบบนี้ มันก็คือการสะพรั่ง energy ดี spark มี energy มีพลังงานในการทำงาน การสร้างการลุยในสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หากิจกรรม adventure ใหม่ๆ จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาท้าทายคุณ จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ให้คุณรู้สึกว่ามีพลังงานดี มีแรงขับเคลื่อนนะคะ ไปสู่สิ่งที่ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อวานมันอาจจะมีแรงขับเคลื่อนที่ไม่ดีสำหรับหลายๆท่าน แต่วันนี้มันมีแรงขับเคลื่อนที่จะสู้ที่จะลุย มีพลังแรงหนุนแรงขับที่จะแบบมันมารู้สึกกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นเดินตาม passion ของคุณ เดินตามความรู้สึกของคุณในตอนนี้ เวลานี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจแล้ว ไม่ก็คือไม่ ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไปแบบนี้ เมื่อเราเป็นตัวของตัวเอง เมื่อเรา กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เรากำลัง ไงล่ะ เขาเรียกว่า สร้างด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ เป็นผู้นำทำงานคนเดียว มีต้อง create ตรงนู้นตรงนี้ สร้างตรงตรงนี้ เพราะฉะนั้นนั่นแหละทำให้คุณเก่ง เก่งทุกเรื่องเลย เก่งทุกทาง เพราะว่าคุณทำงานคนเดียว คุณศึกษาเรียนรู้ทำคนเดียว ถ้าคุณมีทีมเวิร์กนะคะ ถ้าคุณมีทีม มีบริวาร ก็ต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเดียวกัน ไปสู่ความสำเร็จ success ในองค์กร ปรึกษาหารือพูดคุยกันหาทางออกกันที่จะไปเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไม่ ไม่ฉะนั้นมันจะมีอะไรที่แบบ ถ้าไม่คุยไม่อะไรเลย มันจะรู้สึกว่ามีอะไรที่ติดขัดข้างในต้องกล้าคุยกล้าเปิดใจกล้ากล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้า ถ้าตอนนี้บางท่านรู้สึกว่าตัวเองยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าคุยอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องคุยต้องเปิดใจแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับหลายๆท่านที่ทำงานคนเดียว ทำงานสู้กับตัวเองคนเดียว คุณเก่งมาก บอกเลยว่าคุณเก่งมาก แล้วคุณจะไปไกลมากๆด้วย เพราะว่าการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง ทำงานคนเดียว สู้คนเดียว ทำให้คุณได้เรียนรู้ และทำให้คุณได้ศึกษาสิ่งสิ่งนั้นหรือรอบตัวของคุณแบบละเอียดมาก แล้วมันทำให้เป็นประสบการณ์ที่คุณจะได้เติบโตตาม passion ของคุณต่อยอดไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองเรื่อยๆในอนาคตนะคะ สมมติว่าวันนี้อาจจะเร็วๆนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างพลิกแพลงหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้สร้าง create นะคะ งานใหม่สิ่งใหม่ๆได้ เป็นต่อยอดไปสู่เรื่องอื่นได้ มันมันไปได้เสมอเลยนะ ชีวิตไม่มีทางที่จะตันหรือจบลงอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะตัดสินใจเดินไปอย่างไรมากกว่า Queen of Wands นี่คือราชินีไม้เท้านะคะ ออกมาอีกแล้วในช่วงนี้ เรียกได้ว่า Smart เหลือเกินนะทุกคนมีความมั่นใจจงมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่คุณทำความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวคุณเองทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณทำได้ทุกอย่าง คุณสู้งาน คุณลุยงาน คุณทำงานเก่ง คุณขยัน คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีบ้านอย่างที่คุณต้องการ คุณจะมีรถ คุณจะปลดหนี้ปลดสิน คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะว่า คุณมีคุณมีคุณมี ความมหัศจรรย์ในตัวเอง คุณมีเวทมนต์ในตัวเอง เวทมนต์ของคุณคือความรู้ของคุณ ความมั่นใจของคุณ เป็นเวทมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ และมันจะทำให้คุณได้ก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จนะคะ หน้าที่การงาน สังคมเพื่อน แล้วก็ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย ได้ยินคำว่าบ้าน ความอบอุ่น ความมั่นคงที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Queen of Cups สวยงามจังเลย Energy ของคุณดีมากในวันนี้ตอนนี้นะคะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างได้อย่างมั่นใจมากๆแล้ว ความฝันของคุณสัญชาตญาณของคุณก็กำลังดึงดูดให้คุณไปสู่ความสุขในตัวเอง คุณกำลังได้ connect กับตัวของคุณ connect กับจิตวิญญาณของคุณ connect กับ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรอคอย เมื่อคุณ connect คุณรู้สึกว่าเชื่อโหฉันต้องได้บ้านมา ฉันต้องได้เงินก้อนมา ฉันต้องประสบความสำเร็จ ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้ คุณ connect แล้วนะคะ แล้วข้างในของคุณก็ท่องอยู่ตลอดเวลา มันกลายเป็นว่าข้างในของคุณ รู้สึกเรียกร้องตลอดเวลาประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ คุณก็จะมีพลังงานที่ กระตุ้นตัวเองขึ้นมานะ เพื่อที่จะไปสู่ตามความฝันของตัวคุณเองให้ให้ได้ คุณอยู่เหนือเหตุการณ์ร้ายๆลบๆอยู่แล้ว จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง วันนี้ บอกได้เลยค่ะว่า คือ คุณอาจจะรอคอยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหนื่อยล้า คุณอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างมันเป็นบางสิ่งที่ เข้ามา ทำให้เรา Ten of Cups ว้าวทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมั่นใจมากขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ความสุข คุณรอคอยสิ่งนั้นนะคะอย่างที่บอกว่า สิ่งที่คุณรอคือความสุขที่แท้จริง ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง การเก็บเกี่ยว เมื่อไหร่ที่คุณมีมีความสำเร็จแล้วมีความสุขแล้ว คุณสามารถที่ตามหาความสุขได้อย่างต่อเนื่อง ความสุขในด้านอื่นๆ การเดินทางในด้านอื่นๆ ความสำเร็จในด้านอื่นๆ ที่คุณมีเยอะแยะมากมาย ชีวิตยังคงเป็นอะไรที่ทอดยาวออกไป จนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ทุกอย่างคือการได้เรียนรู้ได้ซึมซับกับสิ่งใหม่ๆไลฟ์สไตล์ใหม่ๆในช่วงของอายุใช่ไหมคะอายุ สี่สิบ ก็จะประมาณนี้มีอะไรที่ต้องดูแลเพิ่มมากขึ้น สุขภาพมากขึ้น อายุ ห้าสิบ ก็ประมาณนี้ต้องดูแลอย่างนั้นตรงนี้ คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องตระหนักถึงความอุดมสมบูรณ์ในทุกช่วงวัยและและความสำเร็จ มันมันสื่อไปในเรื่องของข้างในของเราเซลล์ ดี เอ็น เอ เอ่อ กล้ามเนื้อทุกอย่างเรื่องสุขภาพหมดเลย คือทุกอย่างมันความอุดมสมบูรณ์นะคะ มันต้องพรั่งพร้อมมาจากข้างในด้วย แล้วก็ถ่ายทอดสู่ภายนอก สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุขจริงๆ ที่เป็นความสุขจากตัวเองที่รู้สึกเบาสบาย นับจากวันนี้ไปถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้ว คุณทำอะไรแล้วทำให้คุณรู้สึกเบาสบาย มีความสุข นั่นคือสัญญาณที่ดีมากๆ เพราะคุณกำลังเดินเส้นทางของชีวิตที่ไปสู่ความสำเร็จด้วยความสุขความสงบในใจของคุณ แสงสว่างในตัวตนของคุณ คุณมีแสงสว่างในตัวเอง และแสงสว่างในตัวตนของคุณนั้นจะนำพาให้คุณได้ ได้เห็นช่องทางความสำเร็จของคุณ เห็นว่าคุณจะต้องทำแบบนี้ เริ่มแบบนี้ ไปแบบนี้ ตัดสินใจแบบนี้ เพราะคุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง คุณมีพลังงานที่วิเศษและพิเศษมากๆในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้รับคืองานเงิน สุขภาพ การเดินทาง ชีวิต ความรัก ทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามา เพราะ Queen of Cups พลังงานความเป็นธรรมชาติของคุณ ความน่ารักของคุณ ความเซ็กซี่ ความ smart ของคุณ นำพาให้คุณได้พบเจอเรื่องราว ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในวิถีชีวิตที่คุณอยากที่จะได้รับ Ten of Cups เกิดขึ้น ว้าว อย่างที่รู้สึกค่ะว่าวันนี้รู้สึกแปลกจริง มันแปลกไปในเวที่ ที่ไม่เคยได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้ มันแปลกเหมือนความอบอุ่น มันแปลกเหมือนกันที่บางอย่างมันเปลี่ยน ความรู้สึกบางอย่างมันเปลี่ยน มัน มันจะพูดออกมาเป็นประโยคหรือว่าถ้อยคำไม่ได้ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่ามันกำลังเปลี่ยน และชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนในเรื่องของการตัดสินใจของคุณด้วย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก The Death ความเสียใจ ความเศร้า ความเจ็บปวด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็ตาม ทุกอย่างมันกำลังวิ่งเข้ามา และมันกำลังวิ่งผ่านไปนะคะ มันเป็น Death and Rebirth การจบเพื่อเริ่มต้นในสถานการณ์นั้นๆ ในสิ่งนั้นๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าหลายๆท่านในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการครบรอบอะไรบางอย่างสำหรับคุณ เพื่อที่คุณจะได้เหมือนละทิ้ง success อะไรใหม่ หรืออาจจะเป็นช่วงปีใหม่ไทยสงกรานต์ที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต หรือได้รับข่าวคราวอะไรก็ตาม ข่าวอะไรก็ตามที่เป็นข่าวลบๆ ข่าวอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื้อรังมาตั้งนานแล้วที่มันยังมันยังทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลาย เดี๋ยวมันจะได้คำตอบ ทุกอย่างจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างกำลังได้ มันจะมีอะไรที่หวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมานะคะ หวนให้เราได้ทบทวนสถานการณ์นั้น ให้เราเป็นแบบนั้นอีก ให้เรา มันจะรู้สึกว่ามันเคี่ยวเหลือเกินนะคะ ทำไมมันต้องเจออีก ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้อีก ทำไมมันต้องซ้ำๆเดิมๆอย่างนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทำไม ทำไม เรามีแต่คำถาม แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่เป็นเหมือนเดิม ฉันจะก้าวไปให้ได้ นั่นแหละ คุณเปลี่ยนเส้นทางทิศทางแล้ว แล้วก็ลงมือทำ แล้วความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณ สิ่งใหม่ๆ connection ใหม่ๆจะเข้ามา การเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณ Five of Pentacles เมื่อสักครู่ Five of Pentacles เกิดขึ้นนะคะ ก็ออกมาอีกนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังคือความมั่งคั่ง คือความว่าคำว่าความสำเร็จจริงๆ ที่เติมเต็มจริงๆ คุณกำลังออกเดินทาง แม้ว่าบางอย่างมันจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าในช่วงนี้บ้าง หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาบ้าง แต่ว่า รีบร้อนไปก็ไม่ไม่ได้อะไร มันไม่ได้เก็บเกี่ยว ประสบการณ์อย่างแท้จริง ไปอย่างใจเย็นๆ ไปอย่าง flow นะ ให้ชีวิตเรารู้สึก flow ไปกับธรรมชาติ ให้ทุกอย่างมัน flow ไปกับธรรมชาติ แล้วคุณจะเห็น อะไรที่มันเป็นละเอียด ยิบย่อยนะคะ จะได้เอะใจบางอย่างเกิดขึ้น จะได้ทำในสิ่งสิ่งนี้มากขึ้น วันเวลาผ่านไปเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเราในช่วงนี้ ทำให้เรารู้สึกนอย รู้สึกเบื่อ หรือว่ารู้สึกไม่พอใจบางอย่าง แต่ความสำเร็จหรือสิ่งที่ทำให้คุณพอใจ กำลังจะเกิดขึ้น เพราะวันนี้คุณสู้เต็มที่ Ten of Wands คุณคุณทำเต็มที่ คุณสู้เต็มที่ คุณหนัก คุณเหนื่อยเต็มที่ Nine of Wands เพราะคุณกำลังประสบความสำเร็จ สิ่งที่แบกรับไว้ค่อยๆคคลายลง อะไรที่คิดมาก อะไรที่คิดเยอะ อะไรที่ใจร้อน อะไรที่เป็นอารมณ์ ค่อยๆวาง สร้างความสงบให้กับตัวเอง จะเกิดความสุข จะเกิดความสมดุลในชีวิต มันจะทำให้คุณมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ปล่อยวางนะคะ วางไว้ ถ้า เก็บมาคิดก็เหมือนเราถือกระเป๋า เดินทางหนักๆ ถือไว้อย่างนั้นตลอดเวลา วางมันลง แค่วางมันลงเอง ทำให้ได้ แล้วคุณจะมีภูมิต้านทานจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆ และจะไม่มีอะไรทำคุณได้ เพราะคุณรู้ว่าคุณจะสลัดทิ้งไปอย่างรวดเร็ว อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Six of Swords เกิดขึ้น คุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จ สิ่งที่คุณโฟกัส คุณโฟกัสอะไร คุณโฟกัสสิ่งนั้นเลย และอะไรเมื่อถึงเวลา อะไรเมื่อไม่ถึงเวลา คุณจะรู้เองว่าอะไรถึงเวลา เวลา หรือว่าอะไรยังไม่ถึงเวลา เพราะว่าบางอย่างที่เรายิ่งฝืน ยิ่งพยายาม มันยิ่งหนัก อย่างที่พูดไป ให้ทุกอย่างไหลไปกับอารมณ์ความรู้สึก เมื่อ เมื่อมันใช่ เมื่อถึงเวลา มันก็จะใช่ มันจะลงตัว คุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน เมื่อถึงเวลา timing ทุกคนมีจังหวะของชีวิต ทุกคนมีอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ว้าว Six of Pentacles Nine of Pentacles ความสำเร็จความร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีนะคะ ที่กำลังเข้ามาหาคุณ การ offer การ support ได้รับ เอ่อ เหมือนกับว่า connection บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ งานเงินความร่ำรวยทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าเก้าเหรียญคือความความมีเสน่ห์ความร่ำรวย มีทุกอย่างพร้อมการงานการเงิน มีมีเงินที่สามารถไปต่อยอดในธุรกิจอื่นได้ทำอย่างอื่นได้ จงเป็นตัวของตัวเอง คุณกำลังได้ รับแรงดึงดูดจาก Universe ที่นำเข้ามาหาคุณกำลัง offer คุณ support คุณไกด์คุณจาก Higher Self ให้คุณได้เลือกและตัดสินใจ หรือว่าได้ทำในสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายคุณ เมื่อคุณมีพลังงานมีแรงขับเคลื่อนนะคะ มีแรงผลักดันความท้าทายตัวเอง คุณจะยิ่งอยากออกไปสู่โลกแห่งความสำเร็จ หรือว่าโลกใหม่ที่ดีมากกว่า สร้างโลก สร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างเส้นทางนี้ สร้างเส้นทางนี้ สร้างเส้นทางนี้ของคุณ คุณสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆ อยู่ที่ว่าคุณจะลงมือทำหรือเปล่านะคะ การ offer support นะคะ หรือว่าการ อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการ offer support นั้นมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกล้าเหลือเกิน ก็หยุดนะหยุดที่จะดูใจตัวเอง หยุดที่จะให้ให้ตัวเองมีความสุขที่มากกว่า The Wheel of Fortune แล้วก็ Queen of Pentacles นี่คือ energy ของคุณ แสงและเงาแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ มันเป็นเรื่องจริงนะ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ สิ่งที่คุณมั่นใจในตัวคุณเอง คุณกำลังสร้างนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง คุณกำลัง support ตัวเอง บางท่านอาจจะมีได้เงินมานะคะ ก็มีเงินที่จะออกไปในกระเป๋านะคะ มีรายจ่าย มีรายรับเข้ามาก็มีรายจ่ายออกไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ manage ดีๆ วางแผนเรื่องของการเงินดีๆ วางแผนเรื่องของการเดินทางชีวิตให้ดีๆ แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไป อดทนหน่อย เพราะว่าความอดทนของคุณมีค่า จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย มั่งคั่งอู้ฟู่นะคะ อู้ฟู่มากๆแหละนะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ The High Priestess อู้ฟู่นะคะ คุณคุณเป็นคนจิตใจดี คุณ smart คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีไอเดียใหม่ๆ หลายหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ตอนนี้มันอาจจะมีจังหวะอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณอยากจะทำอะไรบางเรื่อง แต่มันยังไม่ถึงเวลา แต่ในอนาคตถ้ามันถึงเวลาปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากลงทุนอันนี้ อยากเปิดร้านกาแฟ อยากที่จะเปิดร้านเล็กๆ น้ำปั่นผลไม้สุขภาพ อยากเปิดฟิตเนส อยากเปิดนู่นเปิดนี่ เพราะว่ามันถึง timing ของคุณ มันมันถึงเส้นทางชีวิตของคุณ บางอย่างมันอาจจะดูไม่ work ดูไม่ดีก่อนหน้านี้ แต่รู้สึกว่าทำพอ timing มันเกิดขึ้นปุ๊บ คุณรู้สึกว่า เออ มันใช่ฮะ มันต้องทำ มันต้องดีแน่เลย เปิดร้านตรงนี้ได้ได้ location ดี ได้ไอเดียดี ได้การออกแบบดี อะไรบางสิ่งอย่างเมื่อถึง timing มันจะรู้สึกว่าเป๊ะ มันจะรู้สึกว่าได้ใช่ตรงนี้อันนี้ไปอย่างนั้นนะ เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ตึ๊ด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 อะไรแบบนี้นะ การต่อจิ๊กซอว์มันจะต้อง มันจะต้องเอามากองก่อนนะคะ หาสีก่อน หาสีหาเฉดก่อน ค่อยต่อไปเรื่อย พอต่อเริ่มไปสักพักเริ่มลื่นละ ลื่นไหลละอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็มีช่วงที่ยากนะคะ ยากกับอุปสรรคว่า เอ๊ะ ไอชิ้นเนี้ยหาไม่เจอ เราจะทำยังไงดี มันก็เป็นแบบนั้นนะ เรื่องราวบางอย่างที่กำลังจะบอกให้รู้ว่าความ abundance ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ด้วยการสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง การออกแบบชีวิตของตัวคุณเอง การต่อยอดไปการ ใจเย็นๆกับสิ่งที่คุณโฟกัส การสร้าง การปลูกนะคะ เก็บหอมรอมริบ Three of Swords ขึ้นมาอีกแล้วนะทุกคน ก็คือยังมีพลังงานอะไรเก่าๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องเครียด เอาความเครียด เอาความวิตกกังวล Queen of Swords ของคุณไปสู่ สิ่งที่ดีกว่า เอาความคิด ความวิตกกังวล ความเครียดไปออกกำลังกายนะคะ มันจะทำให้คุณหลั่งสารโดพามีน ให้คุณมีความสุข ให้ร่างกายคุณแข็งแรง หัวใจ เรา เราจะได้มีเลือดสูบฉีดหัวใจเนาะนะคะ ใจเย็นๆนะคะ คุณกำลังบ่มเพาะ ความสำเร็จ บ่มเพาะจิตใจของคุณ บ่มเพาะเรื่องของการเงินของคุณ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ห้ามใจร้อน การใจร้อน ความใจร้อน อีโก้ ทำให้ทุกอย่างพัง นิ่ง หยุดนิ่ง เป็นประเด็น เป็น toxic แล้วก็ยืดเวลาสิ่งนั้นออกไป เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ Ace of Pentacles คุณกำลังได้ปลูกร่างสร้างความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยต่อยอดในเรื่องของงานเงินเจริญรุ่งเรืองมากๆ ขอบอก เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณมี เชื่อในสิ่งที่วิเศษของคุณ คุณเป็นสิ่งที่วิเศษ smart มากๆ พรสวรรค์และพรแสวงของทุกๆคนมี ทุก เอ่อ บางท่านอาจจะมีทั้งพรสวรรค์พรแสวง แต่บางท่านมีพรสวรรค์ที่โดดเด่น บางท่านไม่มีพรสวรรค์แต่มีพรแสวง นั่นแหละคือคุณ อะไรที่เป็นคุณดึงขึ้นมา เพราะว่าคุณเท่านั้นที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวคุณเอง เซอร์ไพรส์ที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตใหม่ของวันใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun เหลือบไปเห็น The Sun นะคะทุกคน <laughs> นั่น นั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ เงินงานความรักดุจดั่งความสำเร็จที่คุณตามหากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับโบนัส ก้อนใหญ่ เซอร์ไพรส์งาน แล้วก็เซอร์ไพรส์เรื่องของการเงิน ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มั่งคั่งแบบว่ามีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ เงินไหลมาเทมา เป็นช่วงจังหวะการกอบโกย เพราะฉะนั้นเชื่อว่าในสิ่งที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ ไม่ได้เล่นๆเลย นะคะ เป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ ขอพลังงานไพ่ Oracle Card ยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่จะเกิดขึ้น Love ความรัก การ offer support การ commitment เฉลิมฉลองการแต่งงาน wedding พบเจอความรักคนรักนะคะ หลาย ๆ ท่านในนี้มีคนรักคู่รักที่เป็นคู่ที่สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตเลย ได้คู่แท้ทุกคนได้คู่แท้คู่ชีวิตที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน ขอให้เป็นแบบนั้น และอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ หรือว่าออนไลน์นะ เอะใจไว้นะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ คิดก่อนก่อนที่จะบุ่มบ่ามตัดสินใจหรือว่าทำอะไรลงไปนะคะ Marriage Success ค่ะ สวยงามมากๆเลย ว้าว เร็วๆนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะได้พบเจอความรักครั้งแรก ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณด้วย Heart Soul Connection ความรักความสัมพันธ์ หรือพลังงานของ Soul Contract พลังงานของความรักใครบางคนที่จะเข้ามาหาคุณ หรือพลังงานของ Twin Flame ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นงาน Wedding รอคุณอยู่ วันนี้อยากเปิดไพ่ Romance ขอความรัก Romance ที่อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิด Friendship ใครที่เข้ามาคุย เปลี่ยนความรู้สึกให้เราคุยแล้วก็เรียนรู้กับเขาแบบเพื่อนไปก่อนนะ Wish someone you wish is coming into your life นะคะ แล้วก็ sweet เส้นทางความรักสีชมพูกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามมาก ๆ เลย คนที่คุณอธิษฐานกำลังจะเข้ามานะ Nurture นะคะ เรื่องราวความโรแมนติกของความรักที่มัน spark หรือสะพรั่งกำลังจะเกิดขึ้น สวยจังเลย เอาอีกสักหนึ่งใบ spark จริง ๆ ด้วยทุกคน โอ้โห สวยงามมาก บางท่านบอกว่า ขอให้แม่หมอวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเนาะ ขอคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะ ทุกคน สามใบนี้จะออกมา ว้าว สามใบนี้จะออกมาคืออะไร Success Forgiveness Recovery คุณจะประสบความสำเร็จบอกได้เลย ความสำเร็จเกิดขึ้นสองใบ การเรียนรู้การให้อภัยอโหสิกรรมในอดีตที่ผ่านมาทำบุญทำทานปล่อยวาง ท่านท่านใดมีโอกาสที่ได้ทำบุญปฏิบัติธรรมในช่วงนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็คุณเกิดมาเป็นผู้ให้ผู้ support ผู้ดูแล เพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อสร้างอะไรบางบางสิ่งบางอย่างให้กับครอบครัวแล้วก็ตัวเอง Recovery การฟื้นฟูการเริ่มต้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ฟื้นฟูเรื่องของการงานความสำเร็จ แล้วก็ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามมากๆเลย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในพลังงานพิเศษของคุณ ใจเย็นๆไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกอย่างมีทางออก มี ชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนไปเดินทางไปในทุกๆวันคือการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเราคือการเปลี่ยน เส้นทางชีวิตของเรา ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ